สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสวนคุณนายผู้พันนะคะ จะมาแนะนำนะคะ น้องขวัญเย็นนะคะ น้องขวัญเย็นเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ดอกเป็น ซ้อนเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เป็นแพรเซี่ยงไฮ้แต่ว่าน้องมีความพิเศษคือน้องเป็นสีทูโทนนะคะในหนึ่งดอกนะคะ น้องจะมีทั้งสีบานเย็นแล้วก็เป็นสีกลีบลายๆของขวัญนะคะ เราจึงเรียกว่าน้องขวัญเย็นนะคะ ขวัญเย็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ น้องจะเป็นแบบนี้นะคะ บางดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่บางดอกนะคะ บางดอกก็จะเป็นสีบานเย็นล้วนอย่างนี้นะคะ บางดอกก็จะเป็นสีของขวัญนะคะ ล้วนแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทางสวนเรานะคะ ขายสีทูโทนนะคะ สีทูโทนแบบนี้นะคะ กิโลละ250 บาทนะคะ250 บาท ค่าจัดส่งนะคะ50 บาทเหมาๆนะคะ ลูกค้าจะรับกิโลก็ได้นะคะ ลูกค้าจะรับกิโลก็ได้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สนใจน้องขวัญเย็นนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 096 นะคะ 667 6424 นะคะ ทางสวนก็จะมา แนะนำนะคะ น้องขวัญเย็นนะคะ ปลูกเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ดอกเขาจะเป็น ชั้นๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ